Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคน น่ารักมากับ ก๊อก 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 เปิดประตู เปิดออกดูอู้หูใครกัน มาฝากข้อความให้เพื่อนๆที่น่ารัก ของแม่มด นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดได้ห้าบาทสิบบาทนะคะแม่มดก็จะทิ้งไว้ให้นะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องทำเยอะนะห้าบาทสิบบาทนะคะแม่มดก็จะเอามาทำบุญอีกทอดหนึ่งก็คือจะไปวัดทุกวันพระแล้วก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกๆเช้านั่นเองนะคะหรือจะทำบุญกับแม่มดด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มด อัดคลิปน่ารักน่ารักเล่านิทานน่ารักตะมุตะมิให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ ทุกทุกวันเลยไม่ว่าจะพยายามไม่หายไปไหนนะคะมา ก่อนที่จะไปดูข้อความของเขามาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อนแล้วกัน ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้นั่นแปลว่าเป็นข้อความของเขาถึงคุณนะแต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมันไม่ได้นั่นแปลว่าไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ข้อความของคุณแต่เป็นข้อความของคุณ <laughs> อ่ะขอดูความสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะความสัมพันธ์เป็นยังไงเนาะ ถ้าความสัมพันธ์มันตรงมันก็เป็นข้อความของเพื่อนนะแต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ตรงก็คิดซะว่าแม่มดข้าวปุ้น เล่านิทานนั่นละนั่นละเพื่อน ความสัมพันธ์เวลานี้ Queen of Cup นะคะ Knight of Wands แล้วก็ The Emperor แล้วก็ Knight of Cup The Fool ใต้สำรับเป็น สองดาบ Two of Swords อีกหนึ่งใบเป็น The Hangman Hangman เฮ้ย จบไปแล้ว แต่ความรู้สึกไม่จบ ความสัมพันธ์อาจจะ จบไปแล้วแต่ความรู้สึก ที่มีให้กันอ่ะมันไม่จบนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คิดมากนะ คิดมากคิดเยอะ มีแต่ความคิดอ่ะ คิดจะทำอย่างนั้นคิดจะทำอย่างนี้คิดอยู่อย่างนั้นอ่ะ คิดว่าแบบ ทักไปหาดีไหม คุยกับเขาดีไหมไปเจอหน้าเขาดีไหม ปลดบล็อกเขาดีไหม ถ้า energy คือแบบมีการบล็อกกันอยู่นะ คือแบบบล็อก ปลดบล็อกแล้วทักไป ดีไหม คือมันมีแต่ความคิดอะ คิดที่อยากจะทำ คิดที่อยากแบบว่า ถ้าแบบ เข้าไปขอโทษ ขอโอกาสเธอ เธอแบบ จะรับไหม เธอจะเอาปะ ตอนนี้เธอแบบ เธอแบบ เธอสวยอะ เธอสวย เธอดูดี แล้วเธอก็แบบว่า เป็นคนที่จริงจังจริงใจ นะคะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ลึกๆเลยคือแบบต่างคนต่างแบบ หึงกัน ห่วงกัน นะ มีความรู้สึกหึงและห่วงและห่วงกันอยู่ในนั้น ไม่ยอมปล่อยความสัมพันธ์หรอก อะ ตัวตนของคุณนะ เป็น The Emperor ผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีอายุ เขาพูดมองว่ามีความแตกต่าง ด้วยความที่ Queen อะ Queen of Cup กับ Knight of Cup ก็คือต่างกันแหละ อัศวิน กับราชินี มันต่าง Emperor ขึ้นมาอีกคือต่างกันที่อายุ ต่างภาษาได้ ฐานะแตกต่างได้ มีความคนหนึ่งเป็นเด็ก อีกคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ อีกคนหนึ่งอะคือหน้าที่การงานอะดี ดีเลย หน้าที่การงานคือดีเพียบพร้อมแบบดีเลย ส่วนอีกคนหนึ่งอะ ก็เหมือนกำลังแบบ เหมือนชีวิต ใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระ อืม ไม่ได้ยึดติดกับอะไร ชีวิตแบบว่า ปล่อยมันไป จะเจออะไรเจอปัญหาอะไรก็ ก็ปล่อยมันล่องลอยไป อีกคนนึงใช้ชีวิตแบบล่องลอย <laughs> ล่องลอยมากนะคะ อ่า นะคะ ในความล่องลอยที่เขาพูดรู้สึกอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า อืม ไม่ได้ยึดติดกับอะไร อะไรที่ทำให้มีความสุขก็จะทำ นะ เป็นคนที่แบบว่ายังรักอิสระ ยัง ยังห่วงพื้นที่ของตัวเองรักอิสระ แต่ ก็ต้องการนะ ต้องการความสัมพันธ์แล้วด้วย อืม ต้องการที่จะแบบ อยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แก่กัน คือต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่มัน เป็นความรู้สึกดีที่ แค่คิดอะ คิดแต่ไม่ลงมือทำคิด คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึง ไม่รู้ความคิดมันถึงกันไหมด้วยซ้ำ นะ ต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน รักกันนะ แต่ยังไงใครจะเริ่มก่อน อย่างนี้ดีกว่า ใครจะเริ่มก่อน ห่วงนะ หึงนะ เออ มีความแบบ หึงหวง ไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์ แต่ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไร ไม่ทำงานในความสัมพันธ์กันทั้งคู่เลย นะคะ คุณ ตัวคุณเองคุณก็ไม่ทำอะไรอ่ะ คุณก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ แล้วก็แบบวนอยู่ในความคิดอะ แบบเขารักฉันไหม เขารักฉันหรือเปล่า เขารู้สึกยังไงกับฉันนะ ฉันไม่รู้ความรู้สึกของเขาเลย ก็เลยต้องมาดูดวงกับแม่มดอะไรเงี้ย ฝั่งเขาเหมือนกัน เขาก็แบบ เขารักฉันไหม เขารักฉันไหมนะ ทำไมเขาถึงบล็อกฉัน มันเพราะอะไรนะ อะไรแบบเนี้ย <laughs> เออ นะ ต่างคนต่างรักกันค่ะ แล้วก็คิดมาก คิดมาก คิดมา คิดว่าอีกฝ่าย รู้สึกยังไง เขาต้องการเราไหม ความสัมพันธ์แบบ เอ้ย คิดเยอะลอง หัวระเบิดเพื่อน มันหัวจะปวด คิดเยอะๆ อ่ะ ไป ไปกันต่อที่ เอ่อ คำพูดของเขา คำพูดคำจาไหน ขอดูคำพูดคำจาหน่อยดิ วันนี้อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนของแม่มด สิ่งที่เขาอยากจะพูด อยากจะสื่อสารกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดนะคะ ประมาณนี้แล้วกัน จึงจึงจึง เธอ เรา มีอะไรอยากจะบอก เธอน่ารักนะ เธอใจดีด้วย แล้วเราก็รู้ว่าเธอก็จริงใจกับเรา เราก็จริงใจกับเธอเหมือนกัน เราเก็บมันมานานแล้วนะ เจ้าปลาทองตัวเนี้ย เธอช่วยเอาไปเลี้ยง แทนเราหน่อยได้ปะ เราเลี้ยงมันไม่ไหวแล้ว มันกินเก่ง ไม่ใช่ เราเก็บความรู้สึกมานานมากๆแล้ว เราอยาก มอบความรู้สึกดีๆให้เธอนะ อยากเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน แต่ไม่รู้ว่าเธออยากได้ไหม เพราะที่ผ่านมา มัน มันไม่น่ารัก เราอาจจะทำตัวไม่น่ารักใส่เธอ เรามีกำแพง เรามีอีโก้ เราทำตัวไม่ดี เราทำตัว ก้าวร้าว ใส่เธอ เธออาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว เราอาจจะตัดเธอออกจาก คนนั้น แต่อยากจะบอกนะ เราคือเจ้ากรรมนายเวรของเธอ และเธอก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเรา เพราะเราไม่สามารถตัดเธอออกจากความรู้สึกได้เลย มันคิดถึง มันเสน่หา มันอยากอยู่ใกล้ มันอยากครอบครอง มันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ พอนึกถึงเธอทีไรอ่ะ มันก็มีความสุขทุกทีเลย เธอเข้ามาเป็นสิ่งที่วิเศษในหัวใจเรามากๆเลย เราก็คิดถึงอนาคตนะ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกัน ถ้าเราได้แต่งงานกัน เราอยากมีลูกฝาแฝดกับเธอจัง มีลูกด้วยกันสักสองคนไหม เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนได้เริ่มต้นใหม่เร็วๆจัง ได้พบเจอกันเร็วๆอ่ะ อยากเจอแล้ว เราอ่ะจะเอาความสำเร็จในชีวิตไปฝากเธอนะ เราอยากให้เธอภูมิใจในตัวเรานะ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ตอนนี้หน้าที่การงานของเราอ่ะ มันมั่นคงหมดแล้วล่ะ มันขาดอย่างเดียวอ่ะ คือการชนะใจเธอ เธอยังรอเราอยู่ไหม หรือว่าเธอรอคอยคนอื่นไปแล้ว ถ้าเรากลับเข้าไปในความสัมพันธ์ เธอจะมีกำแพงใส่เราไหม เพราะจริงๆเธออ่ะก็เป็นคนที่มีอีโก้มากๆเหมือนกันนะ กำแพงเธอสร้างซะสูงเชียว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะฝ่าฟันมันไปได้ไหมอ่ะ ลดลงมาหน่อยได้ปะ ถ้าเธอไม่ลดกำแพงลงมาเลยอ่ะ เราคงไม่ได้รักกันอ่ะ เราคงไม่ได้มานั่งสบตาปิ๊งปิ๊ง แลกลิ้นนะไม่ใช่ แลกความรักความรู้สึกดีๆแก่กัน เธอต้องการเราอยู่ไหมอ่ะ หึ รักเราปะ เราอาจจะเคยทำตัวเป็นเด็กนะ ก็เพราะเรายังเด็กอ่ะ เราก็เลยทำตัวเหมือนเด็กไง เธอก็เด็กเหมือนกันแหละ แล้วเราก็อยากให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ย เรามาเริ่มต้นใหม่ แบบเด็กๆ เอาความน่ารัก ความสนุกสนาน มาสานความสัมพันธ์ ในวันที่เราได้พบเจอกันนะ ใบสุดท้าย เพราะเราอะ กลัว กลัวความเจ็บปวด ความเสียใจ ที่ต่างคนต่างเคยทำร้ายกัน ถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มันจะเจ็บอีกไหม เราจะทำร้ายเธออีกไหม หรือเธอจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่า เราคิดมากนะ บางทีเราก็นอนไม่หลับอะ เพราะเราก็ คิดเรื่องของเราสองคนแล้วมัน คิดไม่ตกเลยอะว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหน ประมาณนี้ค่ะสิ่งที่เขาอยากจะ พูดกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มด นะคะ เขาคิดมากมากๆในเวลานี้ ในความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ โอเคหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะแม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแม่มดง่วงแล้วเพื่อนง่วงตาตาจะปิดแล้วค่ะ